ครับวันนี้ พามาอยู่ที่ร้านนี้ฮะแนะนำอีกหนึ่งร้านนะครับ เอ่ออยู่เส้นอุบลออกไปยโส ร้านนี้ดังมาก
อำเภอเขื่องในค่ะ
ดูฮะดูฮะข้างหลังเห็นไหมเห็นพระใหญ่ไหม
อ่า
เห็นไหมฮะ
เห็นค่ะ
อ่านะฮะเลยพระใหญ่มานิดนึงครับ นี่บรรยากาศดูลองทายซิว่าที่ไหน นี่ฮะ บรรยากาศดีมากดูฮะในห้องมีห้องแอร์เลยนะดูคนฮะ คนแวะเวียนผ่านเข้ามาในร้านนี้เยอะมากครับ
อืม
นี่ฮะ วันนี้พามาอยู่ที่ร้าน มานาเดอร์ เป็นร้านกาแฟครับกาแฟอร่อยบรรยากาศดีอาหารเยี่ยมวันนี้
ดูเสียงนกดิ
อ่าวันนี้พามาโดนนี่ฮะนี่ นี่ฮะ
อีกแหละ
กาแฟก็มี ข้าวก็มีขายวันนี้สั่งนี่มาฮะกะเพราหมูกรอบไข่ดาว
อืม
นี่ครับโอ้โหนี่จานเก๋ๆ
อันนี้อันนี้เมนูโปรดนะหนุ่ม
ผัดมาม่า นี่ดูจานนะฮะเก๋มากเก๋มาก คุณอุ้มทานอะไร นี่ฮะ
เกยจับ
แน่นอนครับอุบลครับก๋วยจั๊บอุบล
ดูดิ
โอ้โหดูฮะ
ต้องเส้นแบบนี้ด้วยนะคะ
ควันกรุ่นๆเลยครับ
ท่านผู้ชม
นี่แล้วเก๋มาก <coughs> ดูนี่นี่ฮะมานาเด้อ เดี๋ยวลองมาชิมกันดูฮะว่าเป็นยังไง ไปเลยมาแทบไม่กล้ากินเลยนะจัดมาสวยมาก อันนี้เป็นกะเพราหมูกรอบ
ซีเขาบอกว่าที่นี่อาหารตามสั่ง กับป่าประเภทกะเพรานี่คือแบบเด็ดมากเลยนะ
เมนูเขาง่ายมากนะมีพวกผัดกะเพรามีข้าวผัดมีก๋วยจั๊บมีอะไรง่ายๆแบบเนี้ย
ส้มตำมีหมดค่ะ
อ่าแล้วก็เค้กเนาะกินกับกาแฟ
เค้กค่ะ
ลองดูฮะ
เมนูเร่งด่วนนะคะเป็นทางผ่าน
อือหือ
บอกแล้วว่าที่นี่อ่ะกะเพราเขาเด็ด
อร่อยมาก คือเขาทำ ถึงเครื่อง
ข้าวคุณชอบด้วยไม่ใช่เหรอข้าว
อืม อือหือ เด็ดร้านนี้แวะมาเช็คอินถ่ายรูปสวยๆฮะแต่ละมุมมีแต่มุมสวยๆแล้วแวะ จิบกาแฟกินข้าว มานาเด้อครับ รสชาติดีมาก <coughs> คือกะเพราอ่ะ <coughs> กะเพราบางที่เขา ไปดัดแปลงรสชาติเยอะ นี่ เหมือนกับกะเพราดั้งเดิมเลยฮะเป็นแบบเนี้ย นี่คือกะเพรารสดั้งเดิมเลย ชอบฮะรสแบบนี้ดูฮะ หมูกรอบเป็นชิ้นเลย อือหือ ไข่เลย
อืม ถ้ามาตอนหัวค่ำเนอะแบบ
อืม
ใกล้จะค่ำนี้นะบรรยากาศน่าจะโอเคมากเลย อันนี้เรามากี่โมงคะเรากำลังจะเดินทางเที่ยง
<coughs> ไปกรุงเทพนะฮะ
ต่อไปต่อไปเมนูโปรด ชิมซิ เหมือน ภรรยาทำไหมคะ อื
ลองดูฮะอืม
ม อันนี้รู้เลยว่าเส้นไวๆนะเนี่ย
อืม หมูเป็นชิ้นเลย
ไม่ปรุงใช่ไหมคะ
ต่อฮะชิมก่อน รสชาติแบบยังไม่ปรุง นี่ก็หอมนะหอมกระเทียม หอมกระทะ
อือหือ
สุดยอด กำลังติดลมเอาหมูด้วย
คะน้าเนาะ
นี่ฮะ อือหือ ลองนี่ไหนๆก็สั่งมาแล้วขอชิมหน่อย
อือหือ
ขอชิมหน่อยขอชิมหน่อย ดูฮะ
ต้มเส้นแบบนี้ค่ะ
ชิมน้ำก่อน
หนูจะพูดว่ายังไงอะหนูอธิบายไม่ถูกอะคือมันต้องเส้นแบบนี้อะแบบนี้อะ
ก๋วยเตี๋ยวอุบลฮะ
อืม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 
ดูฮะ
อืม
หมูยออุบล อื้อหือ
อืม ไม่ต้องปรุงอ่ะ
มาตรฐาน นะฮะ
เส้นนะคะ หนูไม่รู้จะอธิบายยังไงอะค่ะเส้นเขาไม่เหมือนที่อื่นจริงๆนะคะ
ดูฮะโอ้โหเส้นเหนียวนุ่มมาก
โอ้ย โอ้เนาะ ดีเสตาซะนะ
อืม
อืม
อื้อหือ จอด เป็นไรเป็นไร
ฟิน แต่ว่าไม่ไม่ฟินตรงนั้นนั่งตากแดดเนี่ย
แต่บรรยากาศดีมากนะฮะดูข้างในฮะ
เผาก่อน
คือช่วงนี้มันมันมันช่วงเข้าหน้าหนาวแล้วอะ คือข้างนอกมันก็เย็นสบายอะดูฮะ คนมาเรื่อยๆเยอะมากนี่บรรยากาศ ตรงนู้น มีเปลให้นอนด้วย นี่ครับมีจุดถ่ายรูปเยอะแยะเลย
อืม
มานาเด้อนะฮะ
มานาเด้อมานาเด้อ
นี่ครับคุณอุ้มจะชิมนะฮะเมื่อกี้ผมชิมไปละสุดยอด
ของโปรดของโปรดค่ะ อืม
อือหือแต่เส้นเหนียวนุ่มมาก
อืม
เป็นไง
ต้องแบบนี้ อืม
แล้วก็หมูยอนี่โอ้โหเด้งมากเลย
หมูยอเน้นๆ อืม
สุดยอดครับ ผ่านออกอุบลออกมาทางยโสนะครับเลยพระใหญ่มาหน่อยนึง ต้องแวะนะครับมานาเด้อ
อืม
นะฮะ
เส้นนุ่มมาก อร่อยมากค่ะ ต้องมาค่ะ ต้องมาโดน